สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตอบให้เคลียร์กับผมเสกสมแจ้งจิตนะครับ 10:30 โดยประมาณนะฮะ วันนี้มาช้าสักนิดหนึ่งแต่ว่าข่าวสารครบครันฮะ มีเรื่องที่เราต้องติดตามกัน 2 เรื่องใหญ่ๆนะครับสำหรับวันนี้ กรณีที่เรือน้ำมันของกลาง หายไปจากท่าเรือตำรวจน้ำ ที่สัตหีบชลบุรีตอนนี้ทราบว่าเจอแล้วนะฮะเบื้องต้น เดี๋ยวติดตามกันกับอีกเรื่องหนึ่งที่ เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องนะครับกับเรื่องของการท่องเที่ยวก็คือเกาะช้างนะครับก่อนหน้านี้ถูกจัดอันดับให้เป็นสถานที่ ที่เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับคู่รักฮันนีมูนจะเดินทางไป แต่ว่าถ้า มีการสำรวจออกมาแบบนี้เกาะช้างจะยังคงยืนหนึ่งแบบไหน ให้เป็นที่ เดินทางไปกับ ของคู่รักฮันนีมูนเดี๋ยวกลับมาติดตามกันแจ้งเบื้องต้นนะฮะนายกเศรษฐาเมื่อคืนนี้แจ้งว่าติดโควิดนะครับอาจจะกลับมา อีกทีวันที่19นะครับแล้วก็พรุ่งนี้มีคดีสำคัญที่ต้องติดตามกัน ก็คือกรณีของ พรรคก้าวไกลนะครับกรณีของนายกเศรษฐาที่อยู่ในศาล รัฐธรรมนูญนะครับ กรณี เรื่องของอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกับการเมืองนะฮะ อย่างที่บอกไปติดตามเรือขนน้ำมันนะครับที่ถูกจับกุมได้ก่อนหน้านี้แล้วก็หายไปนะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะคุณผู้ชมถ้าเราติดตามกันเนี่ยไทม์ไลน์ของเรือที่หายไปจากตำรวจน้ำ ท่าเรือตำรวจน้ำสัตหีบ ชลบุรีนะครับก็เป็นเรือ3ลำประกอบด้วยเรือ JP เรือซีฮอตเรือดาวรุ่งพร้อมน้ำมันกว่า 300,000 ลิตรนะครับแล้วก็ลูกเรือนะครับจู่ๆก็หายออกไปจากท่าเรือตำรวจน้ำ3อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ถ้าไล่เลียงกันนะครับ19มีนาคม2567เนี่ยปรากฏว่าตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย ร่วมกับศุลกากรจับกุมเรือไทย5ลำนะครับลักลอบขนน้ำมันเถื่อนกว่า 300,000 ลิตรที่อ่าวไทยแล้วก็มีการนำเรือของกลางเข้าที่เทียบท่าที่ท่าเรือตำรวจน้ำสัตหีบนะครับ29 มีนาคมตำรวจ กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจและกรมศุลกากรลงตรวจของกลางครั้งที่1 17 พฤษภาคมนะครับตรวจของกลางครั้งที่2มีปริมาณน้ำมันเถื่อนในเรือ ผลการตรวจขณะนั้นน้ำมันยังอยู่ครบนะครับแล้วก็9 มิถุนายนมีคนส่งคลิปคลื่นลมแรงมาให้ ผู้กำกับตำรวจน้ำอนุญาตให้นำเรือของกลางออกไปทิ้งสมอกลางทะเลห่างจากจุด ประมาณสัก100 เมตรนะครับโดยให้เหตุผลว่าหากจอดอยู่ที่ท่าเทียบเรือ ระหว่างคลื่นลมแรงอาจทำให้เสียหายนะครับสอดคล้องกับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ประกาศออกมาช่วง 5-9 มิถุนายนที่ผ่านมาจะมีคลื่นลมแรง แล้วก็มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับช่วงเที่ยงคืน19 นาฬิกาวันนั้นเนี่ยตำรวจดูผ่านกล้องวงจรปิดยังพบว่าเรือทั้งหมดจอดลอยลำอยู่กระทั่ง 11 มิถุนายนนะครับ ช่วงประมาณสัก 2 ทุ่ม 10ตรวจพบว่าไฟ ลำเรือ3ลำได้หมุนเปลี่ยนทิศทางและถอยห่างออกไปกลางทะเลเรื่อยจนหายออกไป นี่นะฮะก็เป็นที่มาของการสั่งย้าย5ตำรวจในขณะนั้นนะครับแต่ว่าล่าสุดฮะเมื่อวานนี้ทาง กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมีการแจ้งข้อมูลนะครับว่าพบเรือ3ลำนะฮะ อยู่ใน น่านน้ำไทยรอยต่อน่านน้ำมาเลเซียนะครับมีการนำเรือเข้ามาเทียบท่า นะครับที่สงขลาตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็จะมีการชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดในช่วงเที่ยงวันนี้ เดี๋ยวติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงฮะกับผู้สื่อข่าวสวท.สงขลาฮะน้องเตยคุณธัญวรรณ จิระโรฮะกำลังเดินทางไปที่ตำรวจน้ำครับน้องเตยสตรีมยาร์ดผ่านเข้ามาฮะ สวัสดีครับน้องเตยครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะพี่เสกคะได้ยินชัดเจนใช่ไหมคะ
ได้ยินครับฮะตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะตรวจสอบข้อมูลเช้านี้ครับ
ค่ะก็คือตอนนี้นะคะดิฉันกำลังเดินทางไปที่กองกำกับการ7กองบังคับการตำรวจน้ำจังหวัดสงขลาหรือว่าตำรวจท่าเทียบเรือตำรวจน้ำนะคะซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเรือยังไม่สามารถที่จะเข้ามาที่ท่าเทียบเรือได้เนื่องจากน้ำนะคะน้ำเรียกว่าน้ำลงทำให้เรือทั้ง3ลำไม่สามารถเข้ามาตรงจุดบริเวณท่าเทียบเรือของตำรวจน้ำจังหวัดสงขลาได้นะคะซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยมีเรือ1ลำนะคะ1ลำที่ไม่สามารถที่จะเดิน ด้วยตัวเองได้ต้องมีเรือไปลากจากทางกลางทะเลค่ะซึ่งการพบนะคะรายงานล่าสุดที่ทราบมาก็คือตรวจพบเรือทั้ง3ลำเนี่ยค่ะอยู่บริเวณพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจจำเพาะนะคะ3ประเทศก็คือไทยกัมพูชาแล้วก็เวียดนามค่ะตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าน้ำมันบางส่วนอยู่ไม่เต็มจำนวนนะคะแล้วก็ลูกเรือยังไม่แน่ชัดค่ะว่าตอนนี้ยังอยู่ครบ16รายหรือไม่แล้วก็มีความพยายามนะคะที่จะอำพรางเปลี่ยนแปลงสีของเรือน้ำมันของกลางที่หลบหายไปด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงของการที่จะเดินทางเข้ามาที่ท่าเทียบเรือค่ะโดยวันนี้นะคะทางด้านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านกำลังเดินทางลงพื้นที่มาเพื่อมาชี้แจงรายละเอียดของ
อืม อืม
การจับกุมในครั้งนี้ค่ะ
ครับ เท่าที่มีการตรวจสอบในกับตำรวจในพื้นที่เรือแสดงว่าเรือ3ลำเนี่ยตอนนี้เข้าฝั่งได้2อีก1ลำยังเข้าไม่ได้หรือว่าทั้ง3ลำยังเข้าไม่ได้เพราะน้ำลงครับ
ทั้ง3ลำเลยค่ะตอนนี้ทั้ง3ลำยังลอยอยู่กลางทะเลค่ะยังไม่สามารถเข้าฝั่งได้เพราะว่าตอนนี้น้ำลงค่ะคาดว่าจะสามารถได้ประมาณช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองอะค่ะ 14 นาฬิกาช่วงนั้นจะน้ำจะขึ้นพอที่จะนำเรือเข้ามาเทียบท่าได้ค่ะ
ครับ อืม ครับกระบวนการที่ทางตำรวจแจ้งไว้ประมาณเที่ยงที่จะมีการแถลงข่าวอาจจะต้องเลยไปถูกต้องใช่ไหมครับ
ตรงนี้ต้องรอการตัดสินใจจากท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าหากแถลงตอนเที่ยงก็จะไม่เห็นของกลางค่ะแต่
อืม อืม
ต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าจะแถลงตอนเที่ยงเลยไหมถ้าตอนเที่ยงก็จะไม่เห็นของกลางเพราะว่าของกลางจะเข้ามาประมาณช่วงบ่ายนะคะบ่ายสองหลังจากบ่ายสองเป็นต้นไปเพราะว่าน้ำจะขึ้นแล้วก็เรือสามารถที่จะเข้ามาเทียบท่าได้ค่ะตอนนี้ต้องติดตามสถานการณ์
อืม
ทุกนาทีเลยค่ะ
ครับๆเอาละครับขอบคุณน้องเตยเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าเราจะขอติดต่อกลับไปอีกนะครับ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับครับขอบคุณน้องเตยฮะเป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับจากผู้สื่อข่าวสวทสงขลาคุณธัญวรรณจิระโรนะฮะ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ตำรวจน้ำสงขลานะฮะเพราะว่าทางรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกำลังเดินทางเข้ามาในพื้นที่นะครับเพื่อตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าอย่างที่บอกฮะเป็นความสงสัย นะครับเพราะว่าจู่ๆเรือมันหายออกไปนะครับแล้วตอนนี้ข้อมูลก็ออกมาค่อนข้างเยอะมากว่าเรือผู้ต้องหาอยู่ครบไหมของกลาง อยู่ครบไหมก็คือน้ำมันนะครับแล้วมีความพยายามในการเปลี่ยนสีเรือจริงด้วยหรือไม่เดี๋ยวรอช่วงบ่ายนะฮะ ท่านพลตำรวจ ตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางกำลังลงพื้นที่ไป ดูกันที่เรื่องของ ที่เราบอกไปฮะคุณผู้ชมเรื่องของเกาะช้างนะครับอย่างที่บอกเกาะช้างเนี่ยถือว่าเป็น จุด หมุดหมายสำคัญที่หลายคนอยาก เดินทางไปนะครับถ้าใครได้ไปสักครั้งเนี่ยจะติดใจนะฮะ เกาะช้างเนี่ยปรากฏว่าถูกคัดเลือกให้เป็นอันดับหนึ่งจุดหมายปลายทางฮันนีมูนที่ดีที่สุดในโลกนะครับทั้งจากการเป็นเกาะขนาดใหญ่ที่สวยงามมีรีสอร์ทหรูและมีกิจกรรมมากมาย Enjoy Travel <coughs> ขออภัยฮะ enjoytravel.com นะครับเว็บไซต์เพื่อการท่องเที่ยวของอังกฤษประกาศจัดอันดับ 20 สถานที่ที่ดีที่สุดในโลกสำหรับการไปฮันนีมูนนะครับผมสำรวจปรากฏว่าเกาะช้างจังหวัดตราดนะฮะของไทยเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นอันดับหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม ด้วยเหตุผลหลายประการทั้งเรื่องของ สถานที่พักและบรรยากาศนะครับเกณฑ์การจัดอันดับนะมีหลายประเด็นในการพิจารณานะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวค่าใช้จ่ายด้านกิจกรรมการท่องเที่ยวราคาอาหารราคาที่พักของโรงแรม5ดาว รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกและการบริการแพ็กเกจฮันนีมูนที่หลากหลายบรรยากาศของที่พักและประสบการณ์พิเศษในการฮันนีมูนนะครับ เกาะช้างก็เลยได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่1จุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดในการฮันนีมูนนะครับนอกจากนี้ที่เกาะช้างนะฮะก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานรอบเกาะเส้นทางเดินป่าน้ำตกจุดชมวิวในอุทยานแห่งชาติดำน้ำตื้นและดำน้ำลึกนะครับ ราคาค่าที่พักระดับ5ดาวก็ไม่ได้แพงจนเกินไปอาหารการกินรวมถึงเครื่องดื่มก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ เกาะช้างเนี่ยเป็น อุทยานแห่งชาติ นะครับเรียกติดปากกันว่าเกาะช้างนะครับตั้งอยู่ในเขต อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดและเป็นชายแดนภูมิภาคของตะวันออกของไทยนะครับเกาะช้างเป็นเกาะใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งในทะเลอ่าวไทยและเป็นเกาะที่ใหญ่อันดับ2ในประเทศรองจากเกาะภูเก็ตนะครับมีพื้นที่ประมาณ 268,125 ไร่ นี่ฮะ มี บรรดาหมู่เกาะเรียงตัวน้อยใหญ่52เกาะมีลักษณะคล้ายกับรูปโครงช้างเดินเรียงตัวกัน จึงเป็นสาเหตุให้เรียกกันว่าเกาะช้าง ดูกันนิดนึงครับว่าถูกจัดอันดับให้เป็นอันดับหนึ่งสถานที่จุดหมายปลายทางสำหรับการฮันนีมูนแล้ว ถ้าจะไม่ให้ตกอันดับหรือหายไปจากความทรงจำจะต้องทำอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวคุยกับ พี่ป๋อฮะคุณศักดิ์สิทธิ์มุ่งการฮะอดีตประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราด StreamYard มาจากจังหวัดตราดฮะตอนนี้พี่ป๋อเข้ามาแล้วครับสวัสดีครับพี่ป๋อครับ
สวัสดีครับคุณเจกสุขครับผม
ครับชัดเจนนะฮะ
ชัดเจนครับ
ครับเป็นยังไงบ้างฮะคนเกาะช้างรู้สึกยังไงฮะหลังจากถูกจัดอันดับให้เป็นอันดับหนึ่งจุดหมายปลายทางสำหรับการเดินทางมาฮันนีมูนครับ
สิ่ง ครับสิ่งแรกเลยทีแรกก็เริ่มตกใจว่าอุ้ยอยู่ๆได้เป็นได้อันดับหนึ่งได้ยังไงแต่พอมา วิเคราะห์นะครับสถานการณ์ของเกาะช้างความเป็นธรรมชาติของเกาะช้างเราก็เชื่อมั่นว่างานบริการทุกอย่างของเราเนี่ยค่อนข้างจะดีราคาสมเหตุสมผลนะครับจึงทำให้เราน่าจะขึ้นไปถึงอันดับนี้ได้ก็มีรู้สึกมีความภูมิใจอย่างมากเลยครับพี่ เสกสมครับ
ครับ ครับครับ ดูเหมือนว่าจุดหมายปลายทางเกาะช้างเอาจริงๆไม่ใช่เฉพาะคนต่างชาติคนไทยก็อยากไปในมุมมองของพี่คิดว่าจะต้องทำอย่างไรให้คำนี้ อยู่ต่อไปครับ
จริงๆแล้วอำเภอเกาะช้างเรานะครับต้องเรียกว่าอำเภอเกาะช้างนะครับเพราะว่าเราคืออำเภอแล้วนะครับและสิ่งสำคัญที่อีกหนึ่งก็คือ เรากำลัง มีกิจกรรมที่พยายามร่วมกันสร้างให้เป็น แหล่งท่องเที่ยวที่ มีสุขภาพที่ดีนะครับคือ Wellness Tourism ครับ โดยที่สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดร่วมกับทางจังหวัดนะครับรวมทั้งภาครัฐและเอกชนต่างๆมาร่วมมือร่วมใจกันสร้างมาตรฐาน Wellness ขึ้นมานะครับเพื่อให้อำเภอเกาะช้างของเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็น forest therapy ก็คือการอาบป่านะครับซึ่งธรรมชาติตรงนี้เราจะยั่งยืนสาเหตุที่เราจะต้องที่ยั่งยืนได้เพราะว่า 80% ของพื้นที่ของเราคือพื้นที่ของอุทยานนะครับเราไม่มีการบุกรุกไม่มีการเข้าไป ถากถางป่าทำให้ธรรมชาติเสียหายเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ ปัจจัยหนึ่งที่เราสามารถได้เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องการท่องเที่ยวด้วยความเซ็กซี่ของธรรมชาติด้วยความเซ็กซี่ของ หมู่เกาะของเรานะครับในการท่องเที่ยวมันก็เลยทำให้เราได้เป็น อันดับนี้ครับผมครับ
ครับผู้ประกอบการเองพูดถึงเรื่องนี้ยังไงกันบ้างไหมครับ
ส่วนใหญ่ แทบทุกผู้ประกอบการรู้สึกตื่นเต้นนะครับที่เราได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับในการเป็นแหล่งท่องเที่ยวฮันนีมูนนะครับแล้วก็จะ พยายามที่จะคงเส้นคงวาของการให้บริการตรงนี้ไว้ตลอดเวลาครับผมแล้วก็สร้างมาตรฐานมากขึ้นนะครับที่มันจะในการดูแลนักท่องเที่ยวดูไม่ว่าจะแม้แต่เรื่องความปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างเราก็พยายามที่จะ
อืม
ร่วมมือร่วมใจกันนะครับแล้วก็อีกไม่นานนี้ครับ เราก็จะมีสมาคมน้องใหม่ขึ้นมาสมาคม เวลเนสจังหวัดตราดครับซึ่งตรงนี้แหละครับที่จะมาดูแลเรื่อง การบริการมาดูแลเรื่องสุขภาพมาดูแลทุกสิ่งทุกอย่างของนักท่องเที่ยวครับผมครับ
อืมกดดันไหมครับกับคำเนี้ยเพราะว่าพอมีคำนี้มาเหมือนกับเฮ้ยมันต้องทำต้องรักษาให้คงเส้นคงวาไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาเนี่ยจะกลายเป็นว่าคนทั้งประเทศก็จะมาถล่มอีก
อันที่จริงแล้วนะเราสร้างสิ่งเหล่านี้มาประมาณ10 กว่าปีแล้วนะครับที่สร้างงานบริการงานจัดการสิ่งเหล่านี้นะครับโดยที่อิงกับธรรมชาติเป็นหลักนะครับ ดังนั้นเราจึง ค่อนข้างกดดันน้อยน้อยมากครับน้อยมากที่ในแรงกดดันของเรานะครับแต่เราพยายามสร้างมากกว่าครับโดยการที่นี่ครับอย่างที่ร่วมมือร่วมใจกันสร้างเวลเนสและโดยเฉพาะตอนนี้ หมู่บ้านไหนที่ยังไม่มี เรื่องการท่องเที่ยวเข้าถึงเนี่ยครับเราก็พยายามส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่นบ้านคลองสนครับหมู่3บ้านคลองสนเนี่ย เรายังไม่มี แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเอกลักษณ์ที่สำหรับชุมชนนะครับเราก็เลยจะพยายามที่จะร่วมกับ องค์การ ท่องเที่ยวพิเศษนะครับก็คืออพท.เนี่ยเราจะจัดตั้ง เรียกว่า ชุมชนขึ้นมา1ชุมชนนะครับเพื่อการท่องเที่ยวนะครับจะเป็น เราจะสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ให้กับชุมชนนะครับโดยการที่จะเอาอาหารเอาทุกอย่างมาขึ้นมาเป็นตัวหลักในการชูแหล่งท่องเที่ยวในหมู่3อีกครั้งนะครับโดยที่เราจะใช้ คำนี้ขึ้นมาเลยว่าอาหารเป็นยานะครับทั้งเกาะช้างทั้งจังหวัดตราดนะครับเราจะใช้คำว่าอาหารเป็นยาเนี่ยมาเป็นตัวชูโรงขึ้นมาอีกครับผมครับ
ครับบางคนเคยไปอย่างผมไปหลายรอบแล้วไปทั้งทำงานด้วยไปทั้งเที่ยวด้วยแล้วบางคนก็ยังไม่เคยไปพี่ป๋ออธิบายความพิเศษของเกาะช้างหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าอย่าง หลายคนพอพูดถึงเกาะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องของสถานบันเทิงเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแบบ เหมือนเป็นสิ่งที่ไปตั้งอยู่บนเกาะแต่จริงๆแล้วเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเกาะช้างมันมีอะไรมากกว่านั้นอีกครับ
ครับ เกาะช้างเนี่ยครับถ้าขึ้นมาเกาะช้างเนี่ยวันเดียวไม่พอเที่ยวนะครับอย่างน้อยสุดต้อง3 วันนะครับ
อืม
เพราะว่าเกาะช้างเองมีทั้งซีก ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาถ้าฝั่งขวาเนี่ยคือแหล่งความเจริญทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อาหารทะเลดีๆนะครับในยามค่ำคืนมีโชว์ต่างๆนะครับในเวลากลางค่ำกลางคืนแต่ถ้าเกิดมาฝั่งซ้ายเนี่ยครับฝั่งซ้ายจะเป็นแหล่งที่ชุมชนอยู่กันมากมายนะครับจะเป็นแหล่ง slow life นะครับใช้ชีวิตแบบ
อืม
สมถะมี แหล่งท่องเที่ยวที่เป็น อิงกับธรรมชาติ 100% ก็คือเราสามารถเป็นทั้งสองฝั่งได้ขณะเดียวกันเราก็มีแหล่งดำน้ำที่ค่อนข้างสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งดำน้ำตื้นที่เกาะรังนะครับหรือแหล่งดำน้ำลึกซึ่งมีเรือช้างนะครับเรือรบหลวงช้างลำเดิมครับ ซึ่งเรามาจอดอยู่ในอำเภอเกาะช้างของเราในเขาเรียกตรงนั้นเรียกหินลูกบาศก์นะครับ
อืม
ก็สามารถมาดำดูปะการดำดูเรือดำน้ำสามารถดำน้ำลึกได้30
อืม
กว่าเมตรครับผมครับ
อืมอืมอืมเรื่องของ คุณภาพหรือว่าอื่นๆที่ผู้ประกอบการจะต้องปรับ เพื่อให้เป็นจุดหมายสำคัญสำหรับการเดินทางมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฮันนีมูนหรือมาเที่ยวอะไรอย่างงี้จากนี้ไปจะมีการพูดคุยกันยังไงไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้คืออำเภอเกาะช้างนะครับโดยเราเป็นเป้าหมายแรกของเราในการจัดตั้ง ท่องเที่ยวแบบเชิงสุขภาพนะครับโดยที่เราสร้าง Wellness Tourism ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็น มาตรฐานต่างๆในโรงแรมต่างๆเนี่ยอนาคตเนี่ย น้ำประปาของเกาะช้างจะต้องเป็นน้ำประปาที่ดื่มได้อะไรการเข้าถึงการสาธารณสุขต่างๆจะเข้าถึงได้รวดเร็วกว่าเดิมนะครับสิ่งเหล่านี้ครับเราได้พยายามที่สร้างมาตรฐานเข้าไปโดยเฉพาะผู้ประกอบการต่างๆก็เหมือนกันนะครับโรงแรมไหนที่ยังไม่มีน้ำที่ยังไม่มีคลอรีนเราก็จะเติมพวกคลอรีนอะไร
อืม
รักษาสุขภาพทุกอย่างให้กับโรงแรมทุกที่ให้สร้างมาตรฐานเท่ากับโรงแรม5ดาวทั่วไปได้เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เรา2ดาว3ดาว4ดาว ที่มีอยู่เราก็พยายามที่จะปรับปรุงคุณภาพแล้วก็ คงคุณภาพที่มีดีอยู่แล้วคือ คุณภาพที่อยู่ร่วมกับธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นชายหาดต่างๆที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ซึ่งเราดูแลรักษาเราไม่ทิ้งน้ำลงทะเลนะครับเราจะ มีการบำบัดน้ำก่อนที่จะลงทะเลตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้ครับที่เราจะคงรักษาเขาไว้ครับครับ
ครับเรื่องของสะพานข้ามไปเกาะช้างมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับแทนเฟอร์รี่ครับ
อันที่จริงตอนนี้เราอยู่ในโครงการของ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยไปแล้วนะครับก็คืออยู่ในลำดับที่11นะครับ ซึ่งถ้าเกิด
อืม
ในอนาคตมันก็อาจจะมีการเป็นไปได้ครับที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดเขาคือตอนนี้เขามีงบประมาณที่มาสำรวจแล้วเส้นทางแล้วก็สิ่งแวดล้อมแล้วนะครับถ้าเกิด
อืม
สำรวจผ่านเส้นทางผ่านทุกอย่างผ่านผมว่าอนาคตก็น่าจะมีครับผมครับ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็
ถ้า
นะฮะเชิญครับเชิญ
อาๆขณะเดียวกันยังไงครับ
ขณะเดียวกันเราก็มีการเตรียมการนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนรอบเกาะซึ่งจะมีขึ้นในเร็ววันนี้ซึ่งขณะนี้รอแค่งบประมาณอย่างเดียวครับที่จะลงมาทำถนนรอบเกาะซึ่ง ผ่านการสำรวจผ่านทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นจากอุทยานหรือทุกอย่างผ่านหมดแล้วก็เหลือแต่งบประมาณที่จะลงมาสร้างถ้าถนนรอบเกาะเสร็จ มีสะพานมันก็สร้างความสะดวกสบายให้กับ การท่องเที่ยวการเข้าถึงได้ง่ายขึ้นครับผมครับ
ครับถ้าสมมุติ มีสะพานมีถนนรอบเกาะความเจริญเข้าไปมันจะทำให้ ความเป็นธรรมชาติหรือความเป็นเกาะช้างเปลี่ยนไป มากกว่าเดิมไหมพี่
เกาะช้างโชคดีครับ คำว่าโชคดีคือเกาะช้างเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยแค่ 20% คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณก็อยู่ได้แค่ 20% นี้ไม่สามารถที่จะลุกล้ำเข้าไปในเขตป่าอุทยานหรืออะไรได้เลยเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ธรรมชาติเราอยู่เหมือนเดิมครับอยู่แน่นอนครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่า
อืม
ด้วยการที่ทาง อุทยานนะครับ เขามีความเข้มแข็งในการดูแลรักษาของเขาอย่างค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้น
อืม
เขาก็ คงจะคงสภาพนี้ไว้ได้แต่ขณะเดียวกันนะอุทยานเองนะครับ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับการท่องเที่ยวนะครับเขามีแผนงานหลายๆแผนงานไม่ว่าจะเป็นเดือนตุลาคมเนี่ยเขาจะจัดการวิ่งเทรลขึ้นมานะครับโดยอุทยานและก็
อืม
ชุมชนนะครับโดยจะวิ่งจากบางเบ้าไปสลักเพชรอะไรประมาณนี้ครับซึ่งทั้งหมดจะไม่มีการรบกวนธรรมชาตินะครับแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์เราก็จะมีการจัดแคมป์ Run and Camp นะครับคือจะมีการจัด camping แล้วก็มีการจัด run ไอ้วิ่งด้วยครับประมาณซึ่งตรงนี้ครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็เชิงสุขภาพทั้งหมดแต่ทั้งหมดทั้งมวล ไม่มีการไป รบกวนกับธรรมชาติครับ
อืม
ธรรมชาติเราคงอยู่ครับพี่ครับ
พี่ป๋อฮะขอเทคนิค ในการข้ามฟาก จาก ฝั่งจังหวัดตราดไปเกาะช้างฝั่งเกาะช้างมาจังหวัดตราดนิดนึงครับพอดีบางคนทางคุณผู้ชมยังไม่เคยไป ถ้าไปในหน้าเทศกาลเนี่ยแน่นอนว่าบางทีปวดหัวนะฮะเพราะว่า <chuckles> รถติดต่อแถวยาวค่อนข้างเยอะมีเทคนิคยังไงสำหรับคนที่จะข้ามฟากกลับ
ก็
หรือว่าไปไหมฮะ ไม่ให้หงุดหงิดกับเรื่องรถติด
คือ ครับจริงอันที่จริงแล้วนะเวลาขากลับส่วนใหญ่รถจะติดมากนะครับติดมาก
อืม
ตั้งแต่10 โมงเป็นต้น9 โมง9 โมงต้นไปถึงบ่ายประมาณบ่าย 3นะครับช่วงนี้รถจะติดมากมากมากจริงๆแต่ว่า งานบริการของเขาผม จะหมดประมาณบ่าย 3 3 โมงเย็น เพราะฉะนั้นถ้านักท่องเที่ยวเนี่ยเช็คหลังจากเช็คเอาท์เที่ยงแล้วปุ๊บเนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งกลับครับอย่าเพิ่งกลับ
อืม
เที่ยวก่อนเที่ยวให้สบายใจเพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ท่าน มาจ่อรถปุ๊บเนี่ย ยังไงท่านก็ได้กลับเนื่องจากถ้าเกิดท่านซื้อตั๋วเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างแล้วเนี่ย ยังไงท่านก็ได้กลับ นะครับต่อให้เรือจะหมดเวลาแค่6 โมงเย็นแต่ถ้ายังมีรถตกค้างเขาก็ยังให้บริการจนกว่ารถคันสุดท้ายที่เขาขายตั๋วไปแล้วจะหมดครับผมเพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นเลยครับที่จะต้องมาจ่อกันมากมายค่อยๆทยอยกันไปนะครับไม่ต้อง เรียกว่าไม่ต้องมาจ่อคิวกันมากใช้เวลาที่ว่างๆนะครับที่เวลาที่เราต้องมาเผาน้ำมันเล่นน่ะไปท่องเที่ยวดีกว่าครับก็สักบ่าย 3บ่าย
อืม
4เนี่ยครับจะรถจะเริ่มโล่งแล้วครับผมครับ
ครับอ่ะสุดท้ายมีความกังวลใจไหมฮะกับคำที่แบบอันดับหนึ่งเมืองจุดหมายปลายทางที่คนมาอยากมาฮันนีมูน
ถามว่ากังวลใจไหมบอกตรงเลยว่าไม่กังวลใจนะครับแต่จะพยายามทำมาตรฐานให้ดีและดีขึ้นเรื่อยๆครับในภาคการท่องเที่ยว โดยเฉพาะ
อืม
ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเราจะพยายามทำให้มากที่สุดเพื่อให้ตรงนี้เป็น แหล่งที่ ดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นอยากให้เป็นเกาะที่เซ็กซี่นะครับต้องใช้คำนี้นะครับเพราะว่าการฮันนีมูนก็คือความสุขที่เขามาจะพยายามคงสภาพของธรรมชาติ
อืม อืม
ให้อยู่ได้ตลอดไปครับผมครับ
ครับพี่ป๋อนิดนึงระบบบริการสาธารณสุขเป็นไงเพราะว่าบางคนกังวลเหมือนกันนะไปเที่ยวติดเกาะเนี่ยเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยยามค่ำคืนเฮ้ย โรงพยาบาลพร้อมไหมอะไรพร้อมไหมระบบส่งต่อระบบการบริการรักษาเป็นยังไงฮะพร้อมไหมฮะที่นั่น
ตอนนี้ต้องแจ้งอย่างนี้นะครับว่าโรงพยาบาลอำเภอเกาะช้างเนี่ย มีมาตรฐานระดับหนึ่งที่สามารถรับนักท่องเที่ยวได้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมีการพัฒนาขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็เวลาหากมีเหตุฉุกเฉินจริงๆนะครับ เขาจะมีเรือเร็วมารับ หรือไม่งั้นเราก็ติดถ้ายังไม่ฉุกเฉินจนถึงวิกฤตเนี่ยก็ ทางโรงพยาบาลมีการส่งต่อโดยการใช้เรือเฟอร์รี่ส่งต่อให้ครับส่วนโรงพยาบาลเอกชนที่เรามีอยู่บนเกาะซึ่งนั่นก็พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวได้เต็มที่และมีการส่งถ่ายได้คือโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาจะมีเรือซึ่งเป็นเรือที่
อืม
เรือพยุงชีพเลยนะครับในนั้นมีเครื่องพยุงชีพทั้งหมดอยู่ในเรือนะครับเขาสามารถส่งต่อเราได้เลยแต่ในอนาคตเนี่ย หลังจากที่สะพานท่าเทียบเรือเพื่อการท่องเที่ยว500ตันกรอสที่บ้านดันใหม่เสร็จเนี่ยครับ เราจะมีลานเฮลิคอปเตอร์2ลานนะครับที่อยู่ตรงนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นการส่งถ่ายจะดีขึ้นและเร็วขึ้นกว่านั้นอีกครับผมครับ
อืมอ่ะเอาละครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสจะไปเที่ยวนะฮะเห็นบอกว่าสวยงามกันมากๆครับขอบพระคุณมากครับพี่ป๋อครับ
ครับยินดีครับ ยินดีครับผมครับ ครับครับสวัสดีครับผมครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือ เกาะช้างได้รับการจัดอันดับให้เป็นสถานที่ที่มี นักท่องเที่ยวและคู่รัก นิยมเดินทางมาฮันนีมูนเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะฮะเป็นเรื่องที่ดีกับประเทศไทยแต่ว่าเมื่อ มี เรื่องแบบนี้แล้วคนในพื้นที่คนไทยเองจะต้องทำอย่างไรเพื่อไม่ให้คำว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยหายไปนี่ก็เป็นมาตรการของผู้ประกอบการท่องเที่ยวจริงๆแล้ววันนี้เรา จะขอพูดคุยกับทางนายกเทศมนตรีเกาะช้างใต้ด้วยนะฮะคุณจักริดแต่เผอิญว่านายกป่วยนะครับก็เลยขอเลื่อนไปก่อน นะฮะก็ นี่เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและเกาะช้างจริงๆเกาะช้างถ้าไปเนี่ยประมาณ5ชั่วโมงนะฮะจากกรุงเทพมหานครเคยลองขับรถไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวสัก3วันอย่างที่พี่ป๋อบอกคุณจะประทับใจมาก ทะเลสวยน้ำใส ดำน้ำตื้นได้ดำน้ำลึกได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากให้ไปนะฮะสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมทางออนไลน์ทั้ง Facebook และ YouTube นะครับคุณแววดาว คุณสำราญคุณปัญชลีคุณประชาชนคนธรรมดาคุณพลอย เวนเนสานะครับคุณการันพึงมีคุณปังปอนนะฮะหลายท่านบอกว่าอย่างคุณการันบอกสวยงามสวยงามจริงฮะอยากให้ลองไปนะครับ แล้วก็หลายท่านบอก ดูคุยใครข่าวไม่ได้นี่นะฮะดูทางเพจ NBT Live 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 NBT 2 HD นะครับ 8 โมงจนถึง 9 โมงครึ่งนะฮะพรุ่งนี้ก็สามารถดูกันได้ส่วน NBT Connect ยังไม่ได้เชื่อมมาเดี๋ยวถ้าเชื่อมมาเราจะแจ้งให้ทราบนะครับต่อไปเคลียร์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ